ตู้เซฟระบบดิจิตอลล็อกรุ่น SAE-2012BC ราคาเพียง
รา
26,499 บาทที่มีกันไฟได้นานถึง
ที่
2 ชั่วโมง ตู้เซฟรุ่นนี้มีระบบล็อกถึง
โมง
2 แบบ ทั้งแบบดิจิตอลล็อกสามารถตั้งรหัสได้
ที่
4-8 หลัก
และ
กุญแจที่มีรูปแบบพิเศษ รุ่น SA 2012B ราคา 36,180 บาทนี้จะเป็นระบบล็อกแบบรหัสหมุนที่มีกุญแจล็อกถึง
รุ่น
2 ชุด ทั้งสองรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สลักกลอนล็อกแข็งแรงพิเศษ ป้องกันการงัดและการโจรกรรมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รุ่น SAE-2012BC จะมีระบบเตือนภัยสำหรับการกดรหัสผิดเกิน 3 ครั้ง ตัวตู้เซฟจะตัดการทำงานและส่งเสียงเตือนค่ะ ขนาดตู้เซฟ ขนาดภายนอก กว้าง 54.8 ลึก 53 และสูงถึง 78.8 เซนติเมตร ขนาดภายใน กว้าง 40.2 ลึก 40 และสูงถึง 57.3 เซนติเมตร น้ำหนัก 140 กิโลกรัม และความจุถึง 92 ลิตรค่ะ ตู้เซฟรุ่นนี้สามารถยึดติดกับพื้นได้ไม่ต้องห่วงเรื่องการโจรกรรมเลย อุปกรณ์ภายในจะมีอุปกรณ์ภายใน 1 ลิ้นชักและ 1 แผ่นชั้น ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดแล้วเปิดตู้เซฟไม่ได้เรามีแบตเตอรี่สำรองให้ค่ะ และกุญแจหลัก กุญแจฉุกเฉิน ร้านค้าของเราได้เข้าร่วมโครงการ Easy e-Receipt ด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าร้านเราสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ EP หน้าเราจะพาไปชมสินค้ารุ่นไหนอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ